โรงเรียนแสนสุข สนุกสุขสันต์ อยากมาโรงเรียนทุกวัน มาเจอเพื่อนเพื่อนดีจัง happy ทุกวันมีความสุขดี สวัสดีค่ะ คุณครู สวัสดีครับ คุณครูหนูมาโรงเรียน มาฝึกอ่านเขียนเรียนเล่นด้วยกัน
มาอ่านหนังสือกัน
คุณครูเรียกมารวมกัน มารวมกันฟังนิทานดีๆ happy happy มาโรงเรียนดีๆ มีความสุขจัง โรงเรียนแสนสุข สนุกสุขสันต์
โรงเรียนบ้านกระบูน โรงเรียนหลังเขาแห่งความสุข กับนวัตกรรมโมเดลใหม่ ภายใต้สโลแกนที่ว่า Future of Learning School สองศูนย์สามศูนย์ Model หลังจากที่มีเป้าหมาย Pattern Planning โดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านกระบูน ในรูปแบบใหม่แห่งการเรียนรู้ช่วงชั้นปฐมวัย ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่า Learn and Play to Basic Action Learning ผ่านสนามเด็กเล่นอัจฉริยะแห่งนี้ สนามเด็กเล่นเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งแรกที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาทักษะทางด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และสติปัญญา ผ่านกระบวนการเรียนรู้บนทักษะการเล่นอย่างมีความสุข สิ่งแรกที่ประสาทสัมผัสแรกของเด็กที่ต้องรับรู้นั่นก็คืออารมณ์ ผ่านการมองเห็น การแยกสี การแสดงประสาทสัมผัสรับรู้ รู้สึกสบายตา อบอุ่น และน่าตื่นเต้น น่าค้นหา ดังนั้นการจัดภูมิประเทศให้มีระดับสูงต่ำที่แตกต่างกัน จึงสำคัญต่อการเคลื่อนไหวร่างกายของเด็กเป็นอย่างยิ่ง การใช้วัสดุในการจัดทำสนามเด็กเล่น จึงยึดโยงกับธรรมชาติให้มากที่สุด บ้าน ต้นไม้ ป่า ภูเขา และพืชสีเขียว ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญมากในการเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านอารมณ์ของเด็ก
ามสุขดี
แต่หากการเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ต้องมีร่างกายที่แข็งแรง เจริญเติบโตสมวัย ร่างกายเป็นไปตามเงื่อนไขที่ธรรมชาติสามารถเสริมสร้างพัฒนาการให้ได้
ครูเรียกมารวมกัน
การปีนป่ายโดยใช้ประสาทสัมผัส หู ตา จมูก และกล้ามเนื้อมือ จึงเป็นส่วนประกอบที่สำคัญยิ่ง
สุขจัง สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน
เราจึงได้จัดรูปแบบของเล่นที่ต้องมีการใช้ร่างกายให้ครบทุกส่วน เพื่อช่วยเร่งพัฒนาการทางด้านร่างกายให้มากขึ้น
แสนสุข สนุกสุขสันต์ อยากมาโรงเรียนทุกวัน มาเจอเพื่อนเพื่อนดีจัง happy ทุกวันมีความสุขดี
การปีนป่าย การโหน การกระโดด ดูจะจำเป็นมากที่จะต้องมีในการละเล่นของเล่นในสนามเด็กเล่นทุกครั้ง
เรียนมาฝึกอ่านเขียน
หลังจากพ่อแม่ยุคนี้หลีกเลี่ยงการละเล่นแบบปีนป่าย จนบางคนกลายเป็นเด็กกล้ามเนื้อมืออ่อนแรงง่าย ที่นี่จึงตอบโจทย์มากในการพัฒนาทางด้านร่างกายให้สมวัยภายใต้ความปลอดภัยที่มากขึ้น นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้เกิดทักษะทางด้านสังคมและสติปัญญาควบคู่กันอย่างปฏิเสธไม่ได้ เพราะที่นี่ก่อนเล่นทุกครั้งคุณครูจะบอกให้เขารู้ว่าของเล่นแต่ละชิ้นช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านใดบ้าง เหมือนบอกให้เขารู้ว่าการเล่นทุกครั้งมีประโยชน์ต่อร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาของเขามากขึ้น จึงเป็นที่มาของคำว่า Play and Learn หรือ Learn and Play to Basic Action Learning ผ่านสนามเด็กเล่นอัจฉริยะของเราแห่งนี้
เรียนเล่นด้วยกัน โรงเรียนแสนสุข สนุกสุขสันต์ อยากมาโรงเรียนทุกวัน มาเจอเพื่อนเพื่อนดีจัง happy ทุกวันมีความสุขดี สวัสดีค่ะ คุณครู สวัสดีครับ คุณครูหนูมาโรงเรียน มาฝึกอ่านเขียนเรียนเล่นด้วยกัน
มาอ่านหนังสือกัน